ด้วยความที่ผมอยู่กับแม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาพบกับช่อง แมวเอ็นแมวเอ็นนะครับผมนะถ้าถามว่าหายไปไหนหนึ่งอาทิตย์ รอต้นไม้โตครับใช่ครับรอต้นไม้โตข้างหน้าแล้วนี่แหละครับ รอต้นไม้โตกว่าจะโตครับท่านผู้ชมนะ เรามาเริ่มกันเลย นะครับผมนะ คลิปนี้เราจะรอดหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับผมนะ ผมจะต้องวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราหรือเปล่าตรงที่ว่าผมไม่ใช่ว่าตัดไปตัดมาเหมือน EP แรกนะครับตัดไปตัดมาตกโลกไทย นะครับผมนะโอเคเรามาตัดไม้กันเลยดีกว่านะครับผมนะ ใบไม้สิครับไม่ใช่ไม้ เรียกอะไรก็ได้แหละครับเรียกง่ายๆ เชียเรามาตัดตรงนี้เลย ฮะ ตึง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  อ้าว อันนี้คืออะไร
ในบทบาทการทำงาน คุณจะมีวิธีอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่เข้าใจว่ายังไง
ขุดข้างใน
บอกให้เขาแยกแยะให้เป็นนะครับว่า
ฮะ
งานอะไรคือชีวิตส่วนตัว
ปีวัด เดี๋ยวนะสมมติว่าถ้าผมทิ้งอันนี้ไป
อยู่ในบริบทของทำงาน
เราจะได้อะไรอ่ะ
ที่บ้านก็คือเป็นพ่อแม่ใช่ถ้าอยู่ที่ทำงานเป็น
ถ้าผมจะขุดอย่างนี้มันก็หายไปทั้งอัน ถ้าผมจะใช้อันนี้ล่ะมันก็ต้องหายไปทั้งอันอยู่ดี อันนี้ล่ะ เนี่ยมันก็หายไปทั้งอัน เดี๋ยวนะ หรือว่ามันคือแค่ของตกแต่ง โอ้โหอุตส่าห์เสียไม้ครับอันนั้นน่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมนะ ตก มาเรา ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันบินได้ เฮ้ย ว้าว What กระดิกกระดิกมากครับท่านผู้ชม มันเกิดอาการบั๊ก เฮ้ย เดี๋ยวเราสามารถเอาอันนี้ได้ด้วยเหรอ ทำไมมันคล้ายๆกันไกลอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม คล้ายๆกันไกลอันดีที่สุดแล้วเหรอครับเพราะว่าเรายังไม่มีเหล็กเลย ใช่ครับผมนะ แต่ขึ้นไปตัดไม้ข้างบนยังไงเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็มาตัดตรงนี้ เอ้ย ว้า ยา โยเยเอยา ยา ยา ยายา ยานะครับ จึ๊บ เฮ้ยนั่นแหละชึบ อะจึ๊บ โอเคนะฮะผม หลังจากที่เราตัดไม้เสร็จแล้วยังไม่ทันได้เสร็จอะไรเลย โอเคเรามาตัดต่อคลิปกันครับโอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับบายเราเล่นครับ ผมตัดจริงเหรอ ผมกดเลิกอัดจริงๆนะผมนะเลิกกดอัด กดยกเลิกการอัดใช่เปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะว่า มันไม่มีคำครับคือกดปุ๊บ มันมีปุ่มหยุดกับปุ่ม แบบ เรียกไงดีครับกับปุ่มคืนประมาณว่าน่าจะ ยกเลิกการอัดมั้งครับน่าจะใช่ เยอะเพราะว่ามันไม่มีคำเขียน ลงมา ขึ้นมา อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งหายนะโอเค
อันนี้ไม่มีแล้วนะอันนี้ไม่มีแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพังนะ จึ๊บ ขึ้นมา แล้วคือชาเลยนะครับผมสร้างเนี่ยมันเกี่ยวยังเงี้ยไม่เกินฟ้าอยู่แล้ว อะไรครับเนี่ย จึ๊บ เดี๋ยวนะผมต้อง แบ่งทีละครึ่งใช่ไหมครับ ลืมไปต้องเอาไปครับเป็น เราต้องเอาไปครับเป็นดินก่อนถึงจะไม่ ตกไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งอันสวยพี่สวย หนึ่งอัน อึบเยี่ยม เสียวตกกับท่านผู้ชมทั้งหลาย จึ๊บ เคียวได้ของมาเพิ่มเติม มันก็คือหินนั่นเองนะคะผมนะ ใช่มันคือหินแต่ผมจะพูดว่ามันนั่นก็คือหินทุกคนก็น่าจะรู้ เพราะว่ามันคือก้อนหิน เสียงใครอะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมีคนเดินบนหญ้านะครับ นี่คือผมแบบ ปรับเสียงให้มันสุดแล้วนะเอ้ยยังไม่สุดยังไม่สุด ผมจะลองแบบปรับเสียงแบบให้สุด เอ้ยให้มันไม่ได้ยินที่สุดนะคะผมนะ โอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้ ขึ้นมาเอ้ยไม่อย่าตกนะ เอ้ย ตามโตอีกรอบนี่คือแบบผมลองลั่นบ้านเลยนะเนี่ย namo ตัสสะภะคะวะโต โอเค ตอนนี้ ผมจะต้องอิสปาร์ตาแล้วงั้นเหรอเอามา หายไปแล้ว อือหือ หายไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมยังมีที่เหลืออยู่ หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ที่เหลือมัน คือไม้ที่ผมเพิ่งร่อนไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะผมนะ โอเคใส่ รอ อีกนิดเดียวโหทำไมใจร้ายกับเราอย่างนี้ เฮ้ยเราปักไปแล้วไม่ใช่หรอแซปลิง อีกนิดนึง ไม่นะ ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวหินสามารถช่วยเราได้แบบ ไม่สามารถช่วยเราได้เดี๋ยวนะ ถ้าผมลองโยนก้อนหินละใส่ตรงนี้ เออจริงไม่ช่วย มันน่าจะช่วยแค่แบบไม้เฉยๆครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมลืมใช้อันนี้ โอเค มาผมจะใช้อันนี้ละ ใช้ไม้แข็งแล้วท่านผู้ชม ยอมเสียไม้ทุกอย่างเพื่ออันนี้ครับ เยี่ยม กว่าจะได้โมนวิวมาแต่ละอันมันยากแค่ไหน ใช่แล้วนี่ก็ดันติดตรงนี้ ใส่โอเค ตึง ว้าวเราได้มาแผ่นไม้มา เอ้ย ไม่ ติดตรงนั้น ผมว่านะสองอุปกรณ์นี้มันน่าจะต้องแตกในเวลาไม่ช้านั่นแหละครับ โอเคประมาณนี้ ใส่ไปหนึ่งอัน ผมต้อง คือผมก็คิดอยากจะขยายพื้นที่นี่แหละครับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราไม่มีหินพอขนาดนั้น เออจริงแล้วก็ขุดที่เราเคยแปะเอาไว้นี่ เออเพิ่งนึกได้ นี่ไง ขอหน่อยนะฮะ เอามา โอเค เออแต่ผมจะคิดเอ๊ะแต่ผมจะขุดยังไง ผมไม่สนใจแล้วเรื่องนี้ อีกเรื่องนึง ผมจะคาบขวานใหม่ อันที่จริงนี่คือเราไม่ต้องมีดาบก็ได้นะผมนะ เราก็ แค่มีแค่ขวานกับอะไรนะ pickaxe ก็ได้นะครับผมนะ เพราะว่าดาบมันจะแรงกว่านิดนึง เดี๋ยวนะ ปกติมันได้อันละ4อันไม่ใช่เหรอ ฮะ อ้าว Wait what อ๋อรู้แล้วมันหายเพราะว่าอะไร เพราะอย่างนี้นี่เอง เอามาหายไป ทำไมผมต้อง มา สละ ไม่ เชี่ยมต้องทำสลับใช่ไหม ครับไม้มา ต้องทำสลับ หรือเปล่าทำสลับแล้วมันจะ ไม่นะ อันนี้มันต้องใช้อะไร อ๋อมั้งไม่ใช่ไหมผู้ผิด อะไรสักอย่างเนี่ยแล้วผมนะ อะไรที่เราสามารถคราฟได้แบบแต่มันง่ายๆบ้างอะ เอาแล้วนี่เราต้อง อ๋อไม้เรา เอาไปคราฟอันนั้นหมดแล้ว ผมต้อง ยอมเสียสละไม้เพื่อสติ๊ก เอามา ผมรู้ละทำไม monster ไม่เกิดครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้บล็อกเต็ม แต่ท่านผู้ชมครับ ผมใช้หินเป็นบล็อกเต็ม แล้วก็กล่องเป็นบล็อกเต็มมัน จริง มันไม่มีอะไรสามารถ เกิดได้เลย หลังคาทำไมหลังคาตรงนั้น monster ไม่เกิด จริงครับท่านผู้ชม monster อย่าบอกว่าคุณสร้างนายล็อกเอาไว้ปะเนี่ย ถ้าคุณสร้างล็อกนี่คือแบบเรียบร้อยเลย ถ้าผมมี monster เกิดอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น skeleton นะครับผมนะ ก็จะโชคดีมากนะครับผม พี่เกลของเรา เดี๋ยวแป๊บนึงผมอัดไป11 นาทีแล้วเนี่ย ไวมาก เอ้ยผมจะเอาไม้มา อุดตรงนี้อ๋อ ไม้มาแล้วก็ อุดไว้ตรงนี้ก่อน นะฮะผม ท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ